โอเค แกะได้แล้วนะครับ อ่ะ ดูนี่ เนี่ย ตัวเนี้ยที่มันล็อก กับปลายเทปคาสเซ็ตอ่ะ มันอ่อนเห็นไหม เนี่ย สภาพ เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ย มันอ่อนจนหักเลยเห็นไหม มันก็เลยหลุดออกมา อันนี้กว่าจะแกะได้เนาะ ต้องใช้นี่เจาะ ทะลุไป ไปมาไปมาไอตัวนี้ หมุนเกลียวไม่ได้อีกแล้ว เนี่ย แต่ดีที่มันไอ้นี่ได้ นะครับ ไอ้ตัวนี้ แม่สั่งซื้อมา ดันแตกซะอีก หน้ากล่อง และด้านใน ปกติมันจะมีแผ่นใส ทั้งสองข้างนะ แต่นี่แผ่นแผ่นใสมาไม่มีอ่ะ เดี๋ยวต้องใช้ตัวเก่า ตัวเก่าลอง เนี่ย ตัวเนี้ย เราจะเอาตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย ใช้อะไรตัวเนี้ยในการเปลี่ยน เดี๋ยวเราลองดูเนาะ ดูสีดิ โอ้ สภาพ นะ ขนาดเท่ากันเลย เนี่ย ขนาดเท่ากันเป๊ะเลย เดี๋ยวลองดูนะ ทีนี้ต้องรู้ว่าปลายมันอยู่ไหน โอ้ย เขอะมากเลยนะ กด เข้าไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องทำการย้ายร่าง ไปใส่พลาสติก ตัวนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเรา มาลุ้นด้วยกันสำเร็จไหม เป็นการทำครั้งแรกเลยนะเนี่ย ตอนนี้ทำการ ย้ายร่างได้ละ เดี๋ยว จะใช้เทป ม้วนที่ซื้อมาใหม่นะครับ พอแกะอะไหล่เปลี่ยนแล้วก็ ย้ายร่างเลย ด้านในก็ ดูแล้วยังไม่มีฝุ่นเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็ เก็บกลับไปนะครับ ได้ละ โอเค ทำครั้งแรกเลยครับ ติดน็อตหมด ทุกตัวละห้าจุด นะครับ ติดน็อตหมดทุกตัวละห้าจุดเรียบร้อยดี ลองหมุนดูก่อน โอเค เดี๋ยวทีนี้ต้องมาลองฟังดู เดี๋ยวลองเปิดเทปฟังดูนะครับ เดี๋ยวกดฟังไปพร้อมกันนะครับว่าได้ไหม สงสัยผิดหน้าเอาโอเค
ตั้งแต่หนูไปอยู่หออยู่เฮือนก็เขาก็จนเราไปติ๊กๆสืบกันไป ไผ ก็ใครได้วะใครได้เงินใครได้คำใครได้แก้วใครได้แสงเอาไปซื้อเอาคนหนูติ๊กๆคนไหนปั้นคำหนึ่งคนไหนปั้นคำซื้อเอา
โอเค สำเร็จนะครับ อืม เป็นเทปครูบาบุญชุ่มนะครับ
ซื้อเอาติ๊กๆว่ะ จนคนหนูในปอห่างเสียหมดว่ะพอได้เหลือกันหนังว่ะ <laughs> ลุกลุกลุกเลยคนในพอห่างว่ะฮะลุกลุกลุกเออกล้องเปิดออกมาหน่อยก็ลุกออกกล้องเปิดออกมาหน่อยก็ลุกขายออกมาหน่อยก็ลุกขายเนี่ยเนาะ ก่อนขายนี่ก็นี่มาดีมีเงินมีคำจะได้ลักล่อบอกมาหอมมาเฮินว่ะ เอาเงินเอาคำได้ลากใส่ล่อใส่เกณฑ์เนี่ย ลากมาหอมมาเฮินกันว่าเขานี่มาเป็นเศรษฐีมาเหมือนเก่าอ่ะ เป็นเศรษฐีมีมีเงินมีคำมาเหมือนเก่าอ่ะ ลาก
โอเค เรียบร้อย